ลูกค้าจะออกปะ ลูกค้าจะออกปะ
นี่นะไม่รู้ พี่ใช้แอปอะไรอ่ะอ๋ออะไรนี่ไลฟ์สดเหรอ
เออไลฟ์เอาขี้เกียจตัด มีคนดูเปล่าไม่รู้
เฮ้ย ลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีอันนี้จริง
ใช่ สองสามเอ้ยอาทิตย์หนึ่งทำครั้งหนึ่ง
ๆไม่พี่ลงต่อเนื่องเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดู ทุกคนมีคนดูหรือยังเอ่ย คันนี้นะคะเป็น Everest สวยๆนะคะ ตัวนี้เป็น Everest Titanium นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 1,704,000 บาทค่ะ และสำหรับคันนี้เป็นสีพิเศษค่ะ คันนี้นะคะ มีค่าสีอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะ และภายในเป็นเบาะพาลีนนะคะ มีค่าเบาะอยู่ 10,000 บาทค่ะ ก็เดี๋ยวหนูแหม่มนะคะ จะพามาชมรถ Everest ทั้งคันนี้ และก็คันสีส้มด้านนู้นเลยจ้า โอเค เข้าเฟรมก่อน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูแหม่มฟอร์ดโปรโมชั่นนะคะ ที่ช่องตี๋ฟอร์ดนะคะ หนูแหม่มนะคะ ที่ปรึกษาการขายนะคะฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะ หนูแหม่มพามาชม Everest ทั้ง 2 คันนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวมุกมีค่าสี 12,000 บาทค่ะ และสีส้มคันทางด้านหลังนู้นค่ะ ก็จะมีค่าสีค่ะ 12,000 บาท เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสีขาวกันก่อนนะคะ ว่ามันมีความพิเศษอะไรบ้างนะ อย่างที่หนูแหม่มพูดไปแล้วทางด้านก่อนหน้านี้นะคะ ต้นคลิปนะ ก็คันนี้ค่ะเป็น Everest นะคะ ตัวนี้เป็น Everest ขับ 2 นะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบนะคะ เหมือนกันนะคะ ให้กำลังแรงม้าถึง 210 แรงม้าเลยนะคะ แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวขับ 2 ค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเหมาะสมมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับในยุคประหยัดของเรานะคะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าของเราค่ะ ด้านหน้าค่ะ ก็เป็นการตกแต่งนะคะใหม่นะคะ ก็คือเราเปลี่ยนกระจังหน้าให้ลูกค้าค่ะ เป็นกระจังหน้า 3D แบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีตัวอักษรได้นะคะ มาตัวกระจังหน้าตัวนี้ค่ะ ความสามารถของมันคือระบายความร้อนได้ดีมากนะคะ แล้วก็มีไฟเม็ดทับทิม 3 จุดแบบนี้ให้ลูกค้านะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับกระจังหน้าของเรานะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เอกลักษณ์ของ Next Gen ของเราเลยค่ะ ก็จะเป็นไฟตัว C นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟ LED แบบนี้นะคะลำแสงจะเป็นสีขาวนะคะสำหรับในรุ่นไทเทเนียมของเรานะคะ มาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นไฟตัดหมอก LED สังเกตได้ว่าไฟตัดหมอกของเรานะคะ ตัวขวาและซ้ายค่ะ มันติดไม่พร้อมกัน เนื่องจากว่าตัวนี้มีความสามารถพิเศษค่ะว่าเวลาเราเปิดไฟตัดหมอกอะค่ะ เราหักวงเลี้ยวไปทางด้านไหนนะคะ ไฟตัดหมอกก็จะติดไปทางด้านนั้นด้านเดียวนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าค่ะ ให้แบบนี้นะคะ 4 จุดเลยนะคะ แล้วก็มีกล่องเรดาร์เตือนกันชนด้านหน้านะคะ พร้อมกับกล้องด้านหน้าของเรานะคะ ก็มีมาแล้วนะคะ ตัวด้านหน้าของเรานะคะ เราได้ยึดจุดนะคะ ลากจูงมาให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะก็ ยึดกับโครงสร้างของรถเลยนะคะ สามารถลากจูงได้จริงนะ ก็อันนี้ก็คือเป็นออปชันพิเศษนะคะที่เราเสริมให้นะ แล้วก็เรามาดูกันด้านข้างตัวรถนิดนึงค่ะ ด้านข้างตัวรถของเรานะคะ โดยปกติแล้วนะ ตัวไทเทเนียมของเราอะค่ะ ออปชันของรถนะคะ ก็คือจะเป็นสีขาวตัดสีโครเมียม สีดำตัดสีโครเมียมนะคะ แต่สำหรับคันนี้ค่ะ เราเพิ่มความสปอร์ตให้กับเจ้าเอเวอเรสต์คันนี้ของเรานะคะ ก็คือเรานะคะนำชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นโครเมียมทั้งหมดนะคะ เอาไปพ่นสีเป็นสีดำด้านนะคะ เพิ่มความเป็นสปอร์ตหรูหราให้กับรถคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วล้อตรงนี้นะคะ หูกระจกมองข้างหูช้างตรงนี้เราก็เอาไปพ่นเป็นสีดำเงานะคะ ตรงหูกระจกของเราค่ะ ก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ขนาดใหญ่ที่ติดอยู่ตรงที่หูกระจกสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะ แล้วก็กล้อง 360 องศาของเรานะคะ อยู่ที่หูกระจกทั้งสองข้างรถเราเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างรถของเราค่ะ ก็ตัวไทเทเนียมค่ะ บ่งบอกถึงรุ่นรถของเรานะคะพร้อมกับตัวบันไดข้างค่ะ ออกแบบใหม่นะ แต่สามารถรับน้ำหนักได้เท่าเดิมนะคะ 150 กิโลค่ะ มาพร้อมกับตัว เบอร์ มือเปิดประตูที่เป็น Immobilizer Shift นะคะ เราสามารถพกกุญแจไว้ในรถค่ะ แค่สอดมือก็เปิดรถ กดตรงนี้ก็คือล็อกรถได้เลยค่ะ เดี๋ยว พอกันทางด้านหลังของเราค่ะ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราไปทำสีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะรถของเรานะ หนูแหม่มตกแต่งเป็นฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้านะคะ บานหน้าเต็มของเรานะคะ 40% และรอบคัน 80% ก็จะดูเป็น VIP มากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับตัวคิ้วกันสาดนะคะ ที่เราติดตั้งให้ลูกค้า แล้วก็มีราวหลังคาด้านบนตัวนี้นะคะ เราติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้ว และที่สำคัญเลยเป็นการแรปสติกเกอร์ครึ่งคันนะคะ จากหลังคาลงมาทางด้านนี้นะคะ เป็น ความสปอร์ต VIP สำหรับรถคันนี้นะคะ แล้วก็มากันที่ด้านท้ายของเราค่ะ ด้านท้ายก็จะเป็นไฟท้ายออกแบบใหม่นะ ก็คือจะเป็นไฟท้ายยาววิ่งมาถึงฝั่งนี้เลย แล้วก็ฝั่งนู้นด้วย ตรงกลางก็จะเป็นคำว่า Everest นะคะ ก็ไฟอันนี้นะคะ ดีไซน์มาได้สวยงามมากและไม่แยงตาแน่นอนค่ะ แล้วก็มีโลโก้คำว่าไทเทเนียมแปะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายให้ดูนะ ฝาท้ายของเราเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะคะ สามารถเปิดได้ 3 วิธี วิธีที่ 1 คือเปิดกดรีโมทตรงท้ายนะคะ แล้วก็สามารถเปิดได้ที่รีโมทหรือไม่ก็เป็น hands-free เตะเปิดได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะหนูแหม่มก็ติดตั้งเป็นตัวเบาะเขาเรียกว่าพรม 3D นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีครีมนะคะ ให้เข้ากับสีเบาะพาลีน เดี๋ยวหนูแหม่มจะพาไปชมอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เบาะ ไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะไฟฟ้าแถว 3 นะคะ เราสามารถกดเปิดปิดได้เลยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้ามีปุ่มกดให้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดกระจังหน้าเดิมนะคะ เราก็คืนให้ลูกค้าไปจ้า มีใครดูไหมเอ่ย เราพามาดูนะ วันนี้ก็คือ2คันนี้เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันนิดนึง โอเค และนี่คือภายในของ Everest Titanium ของเราคันนี้นะคะ ภายในค่ะ อย่างที่แจ้งเลยก็คือเป็นสีเบาะพาลีนนะคะ เป็นสีครีมเข้มนะคะ มาพร้อมกับเกียร์นะคะออโต้10 speed นะ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ พร้อมกับระบบออโต้โฮนะคะ แล้วก็หน้าจอกลางของเราค่ะ เป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้วนะคะ ระบบปฏิบัติการ Sync 4A นะคะ สังเกตได้ว่าคอนโซลหน้าของเรานะคะ ก็จะเป็นลายไม้สีพาลีนนะคะ เข้ากับตัวเบาะของเราเลยนะคะ แล้วก็ตัว พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ หน้าจอ TFT ที่เป็นดิจิตอลนะคะ แล้วก็ปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็ระบบเปิดปิดไฟของเราก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ ทางด้านข้างของเราก็เช่นกันค่ะ ข้างประตูก็เล่นลายเส้นสายนะคะ หุ้มด้วยสีเบาะพาลีนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลายไม้สีพาลีนนะคะ แล้วก็ระบบการปรับกระจกมองข้างนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้พร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นการซ่อนเบ้าการซ่อนมือจับประตูให้มันอยู่ตรงนี้นะคะ ดูล้ำมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ โอเค ก็สำหรับ Everest ของเราคันนี้นะคะ ก็อย่างที่แจ้งค่ะ เป็นตัวไทเทเนียมนะ ราคาขายนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,704,000 บาทนะคะ ค่าสีพิเศษนะคะ มี 2 สีที่จะต้องเพิ่ม 12,000 บาท คือสีขาวมุกและสีส้มนะคะสำหรับเบาะพาลีนก็จะมี ค่าเบาะเพิ่มอีก 10,000 บาทนะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อหาหนูแหม่มได้เลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เลยคันนี้นะคะ เป็น Everest Titanium Bi-Turbo ขับ 2 นั่นเอง เดี๋ยวหนูแหม่มพาไปดูคันสีส้มนิดนึง โอเค ยังไม่มีใครถ่ายเดี๋ยวเราขอไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะคะ ดูรีวิวรอบคันนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นสีส้มนะคะ ตัวนี้เป็นตัวไทเทเนียมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าความพิเศษของคันนี้เลย เป็นรุ่นเดียวกับทางด้านนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นราคา 1,704,000 บาทนะคะ แต่ว่าเป็นสีส้ม คันนี้มีความแตกต่างจากคันนู้นค่ะ คือเราแต่งใส่แม็กให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นแม็ก เขาเรียกว่าฮอกลิตนะคะ มาพร้อมกับยางขนาด 27555 R20 นะคะ ก็แก้มยางก็จะหนาขึ้น ดอกยางก็จะใหญ่ขึ้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจยางประเภทนี้ก็นี่ค่ะ เราแต่งให้ดูแล้วก็ดูสวยหล่อบึกบึนมากทีเดียวนะคะสำหรับฟังก์ชันต่างๆอะค่ะ ก็จะเหมือนคล้ายๆกับเจ้าคันนู้นเลย แต่อันนี้มีความเดิมคือชุดโครเมียมของเราค่ะ เราไม่ได้นำไปพ่นสี หูกระจกนะคะ เบ้ามือจับค่ะ เราไม่ได้ทำสีเหมือนคันนู้นนะ แต่ว่าเราเพิ่มความโหดของเราโดยการเราเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะคะ แล้วก็ตัวคิ้วล้อขนาด 4 นิ้วไปนะคะ ก็เรียกได้ว่าหล่ออีกเช่นกันเหมือนเดิมค่ะ ก็สำหรับวันนี้หนูแหม่มก็ ขอไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะ คลิปหน้าหรือว่าวันไหนที่หนูแหม่มว่างเดี๋ยวจะมาไลฟ์พาชมรถสวยๆแบบนี้อีก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โน้ตให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อหาหนูแหม่มได้ที่เบอร์โทรนะคะ 0611967676 นะคะ หรือว่าจะสอบถามในเรื่องของโปรโมชั่นราคารถ หรือว่าจะปรึกษาในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารในการจัดไฟแนนซ์อาชีพในการออกรถก็ทักหาหนูแหม่มได้เลย โทรหาหนูแหม่มได้เลยสำหรับวันนี้หนูแหม่มไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ก็สวยสวย สวยที่สุด เนี่ยเดี๋ยวพาดู นี่เดี๋ยวพาดูท้ายรถนะจ๊ะ นี่ค่ะ และคันนี้อีกคันหนึ่งก็เป็นไทเทเนียม เหมือนกันนะคะขับ2แต่ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะจ๊ะ เพิ่มเติมนิดนึง ไปแล้วนะคะ หนูแหม่มขอตัวก่อน สวัสดีจ้า